ทุกครั้งที่มีการตามหาคนที่รักกัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกหรือว่าใครก็ตามนะครับ มักจะสร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชมเสมอนะครับ คราวนี้จะเป็นเรื่องราวที่เบาลงมาครับ เป็นเรื่องราวของคนที่ตามหาคนรักครับ ท่านผู้ชมครับช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของท่านผู้ชมนั้นเคยเจอคนดีในชีวิตที่เราไม่เคยลืมเขาเลย แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแล้วก็ตามหรือไม่ โดยเฉพาะถ้าเราเจอแต่คนร้ายๆก็ยิ่งคิดถึงเขาคนนั้นมากขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอายุใกล้จะหกสิบปีแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกคิดถึงและโหยหาถึงคนดีในชีวิตคนหนึ่งครับ เพียงเพราะว่ากระดาษใบเดียวที่หายไปครับทำให้ทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกัน เวลาผ่านพ้นไปสามสิบกว่าปี กับชีวิตรักที่พังทลายซ้ำแล้วซ้ำเล่าของเธอทำให้เธอหวนคิดถึงคนรักหรือว่ารักครั้งแรกของเธอคนนั้น เธอจึงติดต่อมาที่เราครับ เพื่อให้เราได้ช่วยตามหาให้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามมาเรื่อยๆนะครับเป็นเรียลิตี้อีกแล้วซึ่งเราไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราจะทราบไปพร้อมๆกัน ขอเชิญท่านพบกับคุณทุเรียนครับ สวัสดีครับคุณทุเรียนทุเรียนเป็นไงครับ เป็นไงครับ <laughs> สบายดีนะฮะ
ค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเก้าค่ะ ห้าเก้า
อะไรนะฮะ ห้าสิบเก้า
ค่ะ
ฟังเป็นยี่สิบเก้าแต่โทษเราไหม
<chuckles>
ห้าสิบเก้าแล้วนะฮะ
ค่ะ
เอ่อทำอาชีพอะไรครับ
ก็ทำผมอยู่กับบ้านเสริมสวยตัดตัดผ้า
ทำเอ่อ อาชีพเสริมสวยแล้วก็ตัดผ้า
ค่ะตัดตัดผ้าด้วย
ตัดเสื้อผ้าด้วย
ค่ะ
นะฮะ วันนี้จะมาตามหาคนคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนฮะเขาชื่ออะไร
เขาชื่อคุณชื่นค่ะ รอดจำปา เป็นคนอยู่ จังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชร
แต่เขาอยู่อำเภอขานุรักษ์บุรีทุ่งสนุน
ความรักที่ฝังใจของคุณทุเรียนเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้ว ขณะที่คุณทุเรียนกำลังกวาดลานหน้าบ้านอยู่ บังเอิญคุณชื่นเดินผ่านมา รู้สึกถูกชะตากับผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น แต่คุณทุเรียนไม่ได้ใส่ใจในไมตรีที่คุณชื่นหยิบยื่นให้เลยแม้แต่น้อย ในขณะที่พี่สาวมองว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆ คุณทุเรียนจึงคอยหลบหน้าคุณชื่นตลอดเวลา แต่คุณผู้ชมคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลก คุณชื่นใช้วิธีนี้ล่ะค่ะ ทำทุกวิถีทางที่จะครองใจคุณทุเรียนให้ได้ และด้วยความจริงใจที่มีให้บวกกับความเป็นสุภาพบุรุษที่ไม่เคยล่วงเกินคุณทุเรียนเลยแม้แต่น้อย ทำให้คุณทุเรียนรู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนเลวร้ายอย่างที่พี่สาวคิด ทั้งคู่จึงเริ่มคบกันจนเวลาผ่านมาได้สองปี คุณทุเรียนมีเหตุจำเป็นต้องย้ายที่อยู่จากกำแพงเพชรมาอยู่ที่นครปฐม ส่วนคุณชื่นก็ต้องเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ก่อนจากกันทั้งคู่ได้แลกที่อยู่และรูปถ่ายกันคนละสองใบ ซึ่งคุณทุเรียนก็พกติดตัวตลอดเวลา ถึงจะห่างกันแต่ทั้งคู่ก็ส่งคำหวานกันทางจดหมาย และนัดพบกันบ้างเมื่อมีโอกาส จนความรักของทั้งคู่เริ่มผลิบานและพร้อมจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่เหมือนโชคชะตากลั่นแกล้ง อุบัติเหตุทางความรักเกิดขึ้นกับคุณทุเรียน ในวันที่ฝนตกหนัก คุณทุเรียนทำรูปและที่อยู่ของคุณชื่นหล่นหาย กว่าจะรู้ตัวและวิ่งฝ่าสายฝนกลับไปค้นหาตามทางที่ตนเดินผ่าน ก็สายไปเสียแล้ว สิ่งที่เจอมีแค่รูปถ่ายของคุณชื่นที่เปียกน้ำและชุ่มไปด้วยโคลน หนทางเดียวที่จะได้พบกับคุณชื่นอีก คือรอให้คุณชื่นติดต่อกลับมา แต่เหมือนฟ้าได้ลิขิตชีวิตของทั้งคู่ไว้แล้ว ทั้งคู่ต้องห่างกันออกไปอีก ห่างกันแบบคนละซีกโลกเลยก็ว่าได้ เพราะคุณทุเรียนต้องย้ายตามเจ้านายไปทำงานที่อเมริกาอย่างกระทันหัน ไปโดยไม่ได้เห็นหน้าคนรัก ไปโดยไม่ได้ร่ำลากับคนรัก ไปพร้อมกับความรู้สึกผิดที่ไม่ได้กล่าวลาใดๆกับคุณชื่นเลย ไปพร้อมกับความทรงจำที่คิดขึ้นมาครั้งใด ก็เจ็บปวดในโชคชะตาเหลือเกิน
ก็มีอาทิตย์สุดท้ายที่เขาเข้าไปในบ้านด้วย แล้วเขาก็บอกว่าคุยกันก็นานพอควรอยู่ ก็คุยกันแล้วเขาก็บอกว่าผมเนี่ยพยายามจะเก็บเงินให้ได้มาก และจะไปขอแม่ขอแต่งงาน
อ๋อ
นี่เป็นคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดกับดิฉัน
อืม อืม นี่คือก่อน ก่อนที่ทำ ทำ เอ่อ ที่อยู่หายหรือเปล่าฮะ หรือว่าหลัง ก่อน
ก่อนค่ะ
อ๋อ ก่อน
ค่ะ
เขาสัญญาไว้ว่าจะไปหาเงินให้ได้แล้วจะมาขอเพื่อที่จะได้แต่งงาน
ค่ะ
และหลังจากนั้นเราก็ทำที่อยู่หาย
ค่ะ
พอทำที่อยู่หายก็มีอันที่ต้องเดินทางไปอเมริกา
ค่ะ
การติดต่อก็เลยขาดจากกันตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้
ขาดเลยค่ะแต่บัดนั้นไม่เคยได้เจอเลยค่ะ
ไม่ได้เจอเลย เอ่อ ถามว่าเป็นคนรูปหล่อไหม ผมว่ารูปหล่อ เพราะว่าภาพที่เปียกฝนในวันนั้นยังอยู่ตรงนี้นะครับ หล่อไหม หล่อทีเดียวนะครับ ในนี้ด้านหลังเขียนไว้ด้วยนะครับ เป็นคำที่เขียนไว้สำหรับคนหนุ่มสาวเมื่ออดีตนะฮะ
ใช่ค่ะ
เขียนไว้ว่าภาพนี้ขอมอบไว้ให้ทุเรียน ไว้ดูต่างหน้าหรือห่างไกล ภาพไม่สวยแต่มอบให้จากใจจริง จากผมชื่นนะฮะ แหมเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ชื่น เอ่อ C H U E N นะฮะ ก็เหลืออยู่ใบเดียว
ค่ะ
ชีวิตก็ดำเนินต่อไปว่างั้นนะฮะ ก็ขาดกันเลย
ค่ะ
แล้วคุณทุเรียนหลังจากนั้นก็ทำไมถึงลืมเขาไม่ได้ จนกระทั่งทุกวันนี้
เพราะว่าชีวิตครอบครัวที่ผ่านมาดิฉัน มันเป็นครอบครัวที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ
หมายความว่าหลังจากนั้นก็ได้แต่งงาน
แต่งงานค่ะ
ครั้งแรกที่แต่งงาน ตอนนั้นไปแต่งงานกับใครฮะ
ฉันแต่งงานก็เพราะว่าดิฉันเคยได้ไปพักที่บ้านเขา
อืม
พักที่บ้านเขาทำผมอยู่ที่นั่น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ดิฉันไม่สบายคือทำผมทั้งวันดึกมากแล้วดิฉันก็ไม่สบายปวดหัวมากเพราะแต่ก่อนนี้จะเป็นโรคปวดหัว
อืม
ปวดหัวมากดิฉันก็กินยานอนหลับ กินยานอนหลับดิฉันก็เลยลืมล็อกกลอนประตู
โอ้
ลืมล็อกกลอนประตูทีนี้ คือยานอนหลับมันออกฤทธิ์นะเพราะดิฉันกิน
หลับสนิทเลยว่างั้น
คือหลับสนิทเลยแหละ
ฮะ
คือพอคือมารู้ตัวก็ว่ามันมีอะไรมาทับตัวเรา
โอ้
มันมีอะไรมาทับตัวเราอย่างเงี้ยมันหลับหลับตื่นตื่นน่ะ
แสดงว่าเขาเข้ามา
เขาเข้ามาแล้วค่ะแล้วเขาก็ทำที่สิ่งที่ไม่ดีกับกับดิฉัน
อืม
ก็เป็นครั้งเดียวที่เขาทำกับดิฉันและหลังจากนั้นดิฉันก็จะ พอลุกขึ้นเช้าดิฉันก็จะกลับไปนครปฐมไปหาแม่
ขออนุญาตพูดตามตรงว่าคือเป็นการข่มขืนใช่ไหมฮะ
ค่ะพอหลังจากนั้นดิฉันก็ มารู้ว่าคือมันผิดปกติ ว่าทำไมเราเหม็นของอะไรไปหมด แล้ว
โอ้
เราทำไมมันเหม็นของอะไรไปหมดกินอะไรก็ไม่ได้เลยมันจะอ้วกหมดมันอ้วกหมดทั้งนั้นเลย แล้วก็กลับไปบ้านกลับไปบ้านก็ไปเห็นมะม่วงไปหาแม่ก็ไปเห็นมะม่วง
เปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปากอยากทานมากก็ปีนขึ้นไปเป็นต้นมะม่วงไปเก็บเอามาลูกก็มาจิ้มกะปิทาน
อืม เอาล่ะรู้แล้วว่าเราท้องจากการที่เขารังแกเรา
อ่า ค่ะ
นะ แล้วตกลงเราแต่งงานกับเขาป่ะฮะ
แต่งค่ะ
แล้ว
เขาก็ไปจัดการขอกับแม่
อ๋อพอรู้ว่าเราท้องเขาก็รับผิดชอบมาขอกับแม่
ค่ะ ค่ะ
คุณทุเรียนจำใจต้องแต่งงานกับชายที่ข่มขืนเธอ แต่งงานทั้งๆที่ไม่ได้รักชายคนนี้เลย เวลาผ่านไปเพียงแค่สี่ปี มรสุมรักก็เริ่มก่อตัวขึ้นทำร้ายจิตใจเธอซ้ำรอยลงไปอีก เมื่อสามีเธอไปมีผู้หญิงคนใหม่ เธอทนอยู่กับสภาพของสามีมีเมียน้อยได้ไม่นาน เธอก็ถูกสามีทิ้งไป ช่างง่ายอะไรเช่นนี้ เวลาที่อยากได้เธอก็ใช้กำลังกับเธอ พอเบื่อก็ทิ้งกันไปเฉยๆ ชีวิตช่างเจ็บปวดเหลือทน คุณทุเรียนตัดสินใจเดินทางไปทำงานเพื่อรักษาแผลใจครั้งนี้ถึงซาอุดิอาระเบีย ทำให้ได้พบกับชายคนหนึ่งที่ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นชายที่แสนดี จากการที่คอยดูแลเธออย่างใกล้ชิดตลอดเวลาที่อยู่ต่างแดน ทำให้หัวใจที่บอบช้ำของเธอ เปิดรับความรักอีกครั้งจนถึงขั้นจดทะเบียนกันที่สถานทูตไทยในซาอุดิอาระเบียนั่นเอง แต่ครั้นพอกลับมาเมืองไทย เธอก็พบว่าเขามีลูกแล้ว เธอทำใจยอมรับและไม่เคยคิดรังเกียจลูกของสามีเลยแม้แต่น้อย ทุกอย่างดำเนินไปตามตัวโน้ตของชีวิต เหมือนมรสุมร้ายจะพัดผ่านไปจากชีวิตของเธอแล้ว แต่ กลานกลับไม่เป็นเช่นนั้น สามีของเธอฟาดแส้ลงกลางใจเธออีกครั้ง ชีวิตเธอเหมือนตายทั้งเป็นอีกแล้ว
แล้วมา ล่มสลายเอาตอนไหน
ที่สาเหตุมันเกิดขึ้นนี่ก็คือ ลูกของเขา มาอยู่กับดิฉันคือเขาเคยพามาก่อนแล้วแต่ตอนนั้นไม่มีปัญหา
อ่า
แต่พอมาตอนหลังนี่มีปัญหามากเพราะเด็กโตขึ้น อายุ
เดี๋ยวแล้วแล้วแม่ของเด็กนะฮะกัน
เขาเลิกกันไปหลายสมัยแล้วค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเขาเลิกกันไปแล้วก็แสดงว่าเขาไม่ได้โกหกอะไรเรา
ค่ะ
ซะทีเดียวเพียงแต่ไม่บอกว่ามีลูกเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าในที่สุดเราก็รู้ แล้วเป็นไงฮะต่อมาพอเขาโตขึ้น
ก็พอเด็กมาอยู่มันก็มีปัญหาเกิดขึ้น คือเด็กคนนี้เขาจะไปติดกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ไปติดกับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้จะเป็นค่อนข้างจะเป็นทอมเด็กผู้หญิงคนนี้อายุสิบสอง ไปอยู่กับทอมนั่นไปอยู่แบบที่ว่าไม่ใช่อยู่แบบเพื่อน คือจะอยู่แบบคู่แบบอะไรอย่างเงี้ยคือคนเขาก็
อ่าคนรักกัน
คนรักกันเขาก็คือคนเขาก็บอกมาอีกทีดิฉันก็ไม่เห็นคือเพื่อนบอก
อ่า อ่า อ่า
เพราะเด็กคนนี้ขึ้นไปนอนบนบ้านเขาบนห้องเขามันก็มีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น
ปัญหาอย่างนี้คืออะไร
คือว่า แฟนดิฉันเนี่ยไปยุ่งกับทอมคนนั้นคือเขาไปอยู่กันแบบว่า เหมือนกับว่าคือถ้าพูดไปแล้วจะจริงไม่จริงก็ไม่ทราบคือวันว่า สามคนเนี่ยเขานอนด้วยกันแล้วเขาอยู่ด้วยกันเหมือนกับว่าสามคนผัวเมีย ดิฉันก็ทนไม่ได้คือแบบว่ามัน
<laughs> โอ้โห เอ่อสามีเราไปมีอะไรกับแฟนลูกซึ่งเป็นทอม
ใช่
แล้วก็อายุยังน้อยแค่สิบสองเองแล้วทอมคนนี้อายุเท่าไหร่
ค่ะ ก็ประมาณอายุสามสิบกว่า
โอ้ เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่กินกันแบบแบบนั้นเหรอฮะแน่นอนว่าเราอยู่ด้วยไม่ได้แน่
อยู่ด้วยไม่ได้
แล้วหย่ากันหรือเปล่าฮะ
ยังไม่ได้หย่าเขาไม่เคยขอหย่า
จดทะเบียนกัน
ค่ะ
แล้วยังอยู่ด้วยกันไหมทุกวันนี้
ไม่ได้อยู่ค่ะเราอยู่กันคนละบ้าน
แยกกันอยู่
แยกกันอยู่
นั่นคือการแต่งงานที่ล้มเหลวสองครั้ง
ค่ะ
ตลอดเวลายังนึกถึงคุณชื่นอยู่ไหม
หลังจากที่มีปัญหากับแฟนคนนี้แล้วดิฉันคิดถึงเขามากที่สุด
อืม
เพราะแต่ก่อนตลอดเวลาดิฉันก็คิดเขาคือว่ายามไหนยามว่างที่ดิฉันอยู่คนเดียว หรือนอนอยู่อย่างเงี้ยดิฉันก็จะคิดถึงเขาแล้วก็จะฝันถึงเขาเสมอ
อืมไม่ได้รับทราบข่าวคราวเขาเลยฮะ
ไม่ได้เคย
ตลอดสามสิบนี่นี่สามสิบห้าปีเขานี่แล้ว
ค่ะ
เรายังลืมเขาไม่ลง
มันลืมไม่ลงค่ะ
ในชีวิตการแต่งงานของเราสองครั้งนี้ล้มเหลวและทำให้เรานึกย้อนกลับไปถึงผู้ชายดีๆคนนี้ที่รับปากว่าเขาจะมาขอเราแต่งงานวันหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังรอคอยอยู่
คือมันก็คงไม่ใช่รอคอยหรอกแต่มันเป็นเรื่องที่ว่าคือมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเราจะคอยเขาให้มาเป็นคู่เราคงเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะเขาคงจะมีลูกเมียแล้ว
รู้รู้ไหมว่าเขายังอยู่หรือเปล่า
ดิฉันไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ เห็นเห็นคุณทุเรียนเนี่ยเอาเอารูปรูปนั้นนะครับไปขยายด้วย ไปขยายเป็นรูปนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วรูปนี้ไว้ที่ไหนฮะ
เอาไว้ที่นอนค่ะ
อืมเป็นรักแท้จริงๆเลยนะฮะ ทุกวันนี้ผ่านมา สามสิบห้า ปีแล้วยังระลึกถึงเขาอยู่ และยังไว้ที่หัวนอน
ไว้ใต้หมอน
ไว้ใต้หมอนจนกระทั่งทุกวันนี้ยังไว้ใต้หมอนเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้โห มันเป็นความสุขหรือความทุกข์กันแน่เดี๋ยวขออนุญาตถามนะฮะในการที่นึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา
เวลาดิฉัน อาบน้ำและนอนขึ้นไปนอนดิฉันก็จะหยิบลูกเข้ามา แล้วก็
อืม
จะคุยกับเขา ว่าพี่เราจะมีโอกาสได้พบกันหรือไม่เนี่ย แล้วพี่ไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่ติดต่อมาบ้าง
เดี๋ยวฮะถ้าเขามีชีวิตอยู่หรือว่าเขายังอยู่ทุกวันนี้ท่านโทษผมไม่ได้หมายหมายถึงว่าอะไรอย่างนั้นผมแค่ต้องการทราบว่าถ้าเขาอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาอายุเท่าไหร่
ก็คงจะหกสิบกว่าค่ะ
หกสิบกว่า
เพราะเขาจะแก่กับดิฉันคงประมาณสามหรือสี่ปีค่ะ
ตอนนี้ถ้าอยู่ประมาณสักหกสิบสาม หกสิบสองประมาณนั้น
คงจะพอใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาแต่งงานไปแล้วล่ะฮะ
ดิฉันไม่ได้อะไรค่ะดิฉันไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าดิฉันที่ดิฉันตามหาและคิดถึงเขาดิดิฉันไม่ได้คิดว่าจะเอาเขามาเป็นเหมือนคน
เป็นคู่ชีวิต
ไม่ได้คิดว่ามันจะเอามาเป็นคู่ชีวิตขอเพียงคิดว่าในโลกนี้ในชาตินี้ดิฉันขอมีพี่หรือเป็นเพื่อนที่ดีที่เข้าใจดิฉัน
เท่านั้นเหรอครับที่เราอยากจะเจอ
ใช่ค่ะ